สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อาจารย์นันจะพาพี่น้องมาชมพระ สมเด็จนะครับกักไม้ขีดเนี่ย มันมีจุดให้เราพิจารณานะครับง่ายๆนะครับอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันครับจุดง่ายๆนะครับหนึ่งเรามาดูครับนี่ครับพี่น้องครับ พิมพ์กักไม้ขีดจริงอยู่นะครับความหนาเนี่ยระหว่างตรงเนี้ยมาตรงเนี้ยมันจะ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะครับตรงเนี้ยแต่พี่น้องดูดีมันจะมีลักษณะสองขอบนี่ครับนี่คือขอบที่เป็นพระพระสมเด็จทั่วไปมันจะมีหนึ่งขอบเห็นไหมครับ ความหนาเนี่ยมันจะเท่ากับพระสมเด็จทั่วไปนะเนี่ย เห็นไหมครับขอบเนี่ยเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับมันเป็นสองขอบ นะพูดง่ายๆก็คือว่าไอ้เนื้อเนี่ยมันมันคล้ายๆเหมือนว่าเอาตรงเนี้ยเอาพระองค์เนี้ยเนี่ยที่พระสมเด็จทั่วไปเนี่ยมาแปะลงในเนื้อตรงนี้นะครับแต่ว่ามันกดพิมพ์เนี่ยกดพร้อมกันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นสองขอบเห็นไหมครับจะเป็นสองขอบอย่างชัดเจนแล้วพิมพ์ด้านหน้าเนี่ยมันก็คือพิมพ์ทั่วไปที่เป็นพิมพ์สมเด็จวัดระฆังทั่วไปเลยขนาดอะไรต่างๆมันจะเท่ากันหมด แต่ที่แตกต่างก็คือขอบเท่านั้นเองนะฮะความหนาเนี่ยมันจะ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะฮะไม่ใช่มิลลิเมตรนะฮะบางครั้งก่อนอาจารย์นันพูดผิดเห็นไหมครับนี่ครับ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรเป๊ะนะครับ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะครับ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร นะฮะ แต่แน่นอนพระสมเด็จมันก็มีลักษณะการสอบการอะไรได้แต่ว่าลักษณะคร่าวๆมันจะ ศูนย์จุดแปด เห็นไหมครับ ศูนย์จุดแปด ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนนะฮะแล้วเราวัด นะฮะตรงที่มันไม่หดไม่เหี่ยวนะฮะมันจะ ศูนย์จุดแปด เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นขอบเนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยเราดูดีๆนะครับหนึ่งบล็อกไม่พิมพ์เนี่ย พิจารณาบล็อกไม่พิมพ์พิจารณาเหมือนด้านหน้าเลยทุกอย่างเหมือนเหมือนพระสมเด็จทั่วไป แล้วพลิกมาข้างๆเราจะเห็นลักษณะขอบที่เป็นสอง สองขยักนี่ขอบที่เป็นความหนา ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรอีกอันนึงแล้วก็ขอบที่เป็นขอบสมเด็จนะฮะทั่วไปนี่ฮะหนึ่งขอบ เห็นไหมครับ แต่สุดท้ายมาจบที่ไหนสุดท้ายก็จบที่เนื้อครับจบที่เนื้อนะพี่น้องที่รักครับจบที่เนื้อเนื้อเนี่ยต้องเป็นเนื้อสูตรสมเด็จโตนะ คืออะไร นี่ครับ นี่ไง เห็นไหม หนึกนุ่มไหม มีความหนึกความนุ่มความฟูความใสหนึกนุ่มฟูใสเห็นไหมครับมีมวลสาร หนึกนุ่มฟูใสมีมวลสารการเวลาทำอะไรเนื้อพระสมเด็จโตไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่ผสมผสานอย่างลงตัว ระหว่างปูนเปลือกหอยแล้วก็ผงพุทธคุณแล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกทำให้เนื้อออกมาเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ครับ มีความหนึกความนุ่มความฟูความใส นี่ครับ ยิ่งเป็นพิมพ์กักไม้ขีดแล้วเนี่ย เรายิ่งส่องข้างๆได้เลยครับมันยิ่งยากที่จะปลอมแปลงใหญ่เลยเพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยเนี่ยที่อาจารย์นั้นว่าขอบมันจะมีสองขอบเห็นไหม เนี่ยขอบเนี่ยขอบชัดเลย เป็นขอบความหนานี่จะเหมือนกับพระสมเด็จโดยทั่วไปแล้วก็จะมีขอบ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรมากมาอีกเห็นไหมครับความหนาเพิ่มอีกเห็นไหม ส่องลงไปก็จะมีความหนึกนุ่มยิ่งชัดเลยดูข้างเนี่ย โอกาสที่จะปลอมแปลงได้เหมือนนั้นยากมากไม่มีทางนะครับปลอมแปลงเนื้อของสมเด็จโตนั้นยาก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 ต้องบอกว่า ยากโคตรๆเลยมันไม่เหมือนนะครับมันไม่เหมือน นี่ครับโดยเฉพาะด้านหลังเห็นไหมครับ ก็จะมีความหนึกความนุ่มนี่ครับ เนื้อพระมีความหนึบความนุ่มเห็นไหม มีความหนึบความนุ่ม เป็นสูตรสมเด็จอย่างแท้จริงเห็นไหมครับ นี่ฮะ มีความหนึบความนุ่มความสวย นี่ครับเหมือนพระสมเด็จทั่วๆไปเลยเห็นไหมพี่น้องที่รักครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นจะหนาหรือบางไม่เกี่ยวครับจบที่เนื้อหนาหรือบางไม่เกี่ยวว่าเนื้อใช่หรือไม่นะครับ อ่านี่ครับ เบสิกพื้นฐานจริงๆเนี่ย ส่วนตัวอาจารย์นันให้เครดิตไปที่เนื้อนะครับ พิมพ์ทรงสำคัญไม่สำคัญนะครับ แต่พระสมเด็จหักนะครับ พิมพ์ทรงดูไม่ได้สมเด็จแตกสมเด็จหักนะครับเขาดูที่เนื้อเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนื้อย่อมมีความสำคัญที่สุดนะพี่น้องที่รักครับ นี่ครับ แต่ท่านอื่นก็คิดแตกต่างได้นะก็ถือว่าเป็นนานาจิตตังนะพี่น้องที่รัก นะครับ แต่สำหรับอาจารย์นันแล้วให้ความสำคัญกับเนื้อเป็นอย่างยิ่งยวดเลยพี่น้องดูครับ ดูความสวยของเนื้อการเวลาทำอะไรไม่ได้เห็นไหม ดูความสวย นี่แหละครับพระสมเด็จกักไม้ขีดนะฮะ ย้ำว่าดูยังไงนะครับเห็นไหมครับขอบสองขอบอย่างชัดเจนนี่เห็นไหมครับขอบ เห็นไหม นี่ขอบ เห็นไหม นี่ขอบ เห็นไหมครับ นี่ขอบอย่างชัดเจนนะฮะแล้วเนื้อต้องเป็นเนื้อสูตรสมเด็จโต อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะพี่น้องที่รักครับแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ